พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเราอยากจะแนะนำเครื่องประดับงานทองสุโขทัยลงยา เสน่ห์อีกอย่างของเครื่องประดับทองค่ะ โดยงานลงยานะคะ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และในปัจจุบันก็ยังคงเป็นที่นิยมอยู่มากเช่นกัน วันนี้ทางเราจึงจับคู่สร้อยคอและสร้อยข้อมือมาแนะนำกันค่ะ เหมาะสำหรับใส่ออกงานที่ต้องการความเป็นทางการ เรียบร้อย หรือว่าจะใส่ออกงานสำหรับข้าราชการก็เหมาะมากเช่นกันค่ะ เนื่องด้วยดีไซน์ที่มีความเรียบง่าย แต่แฝงความสวยหรูแบบคลาสสิก เดี๋ยวเรามาดูที่สร้อยคอกันก่อนเลยค่ะ เป็นสร้อยคอทองเทียบเท่าน้ำหนัก สาม บาท ลายสร้อยจะเป็นงานลงยาขั้นโอ่ง ลวดลายต่างๆทางเราจะใช้ช่างฝีมือ บรรจงลงยาค่ะ บนตัวเรือนงานทองเหลืองชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราช แต่งจี้หัวใจค่ะ เพิ่มความสวยหวานให้อีกด้วย สวยมากจริงๆเลยนะคะ กับลวดลายนี้ มาพร้อมสายสร้อยคอค่ะ ที่เป็นลายยอดฮิตอย่างลายสีสาวแบบนี้เลยค่ะ เก็บปลายสายมาให้อย่างดีด้วยนะคะ จะเก็บปลายสายด้วยงานลงยา ที่พิถีพิถันสุดๆ พร้อมตะขอรูปตัว เอส ที่เป็นตะของานเครื่องประดับไทยเดิม ใช้งานได้ง่าย สะดวกแก่การสวมใส่มากจริงๆค่ะ เข้าเซ็ตมาให้พร้อมสร้อยข้อมือมังกรขั้นโอ่ง โดยหัวมังกรเราจะออกแบบแล้วก็ลงรายละเอียดต่างๆมาให้อย่างชัดเจนและสวยคม เสมือนจริงสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของลายมังกรค่ะ จะเพิ่มเสน่ห์ลงไปด้วยงานลงยาค่ะ แต่งเกล็ดมังกรมาให้อย่างดีมากจริงๆ และลายนะคะจะมีความสวยแล้วก็ชัด สีจะสดแบบนี้เลยค่ะ สามารถนำไปใส่แยกชิ้น ติดตัวเพื่อเสริมบารมีก็เหมาะมากๆค่ะ เพราะว่ามังกรถือเป็นสัญลักษณ์ของบารมีแล้วก็อำนาจ แต่หากนำไปสวมใส่เข้าเซตกันค่ะ ก็จะช่วยให้ดูมีราศีแล้วก็สง่างาม เรียบร้อยเป็นทางการค่ะ ไม่หวือหวามากจนเกินไป แม่แม่ข้าราชการไม่ควรพลาดจริงๆนะคะ กับเครื่องประดับชุดนี้ สินค้าเราจะพร้อมส่งทุกชิ้น หากสนใจสามารถทักสอบถามหรือว่าขอดูภาพเพิ่มเติมกับน้องแอดมินเราได้เลยค่ะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ และถ้าหากสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถทักเข้ามาหาเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย